สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่รักครับ วันนี้มีเรื่องมาเตือนพี่น้องที่กทมนะครับ ต้อง ต้องถือว่าเป็นเรื่องที่ เอ่อเป็นนโยบายนะครับสำหรับ <coughs> ตัวผมเองแล้วก็ มหาวิทยาลัยประชาชนนะครับ ที่เราคิดว่าเพื่อนร่วมชาตินะครับ ทุกสีเสื้อทุกหมู่ทุกเหล่านั้นนะครับ เป็นพี่น้องกัน เพราะฉะนั้น <coughs> ไม่ว่าจะเป็นนะ ข่าวคราวที่เป็นประโยชน์ กับด้านไหนสีไหนก็แล้วแต่นะครับ ถ้าเป็น <coughs> เป็นเรื่องที่ ทำให้พี่น้องแคล้วคลาดจากพยันตรายต่างๆเนี่ยนะครับ และเข้าใจสถานการณ์แล้วก็วางตัวอย่างเหมาะสมนะครับ ไม่เป็นพิษเป็นภัยไม่ตกเป็นเหยื่อของความรุนแรงหรือสิ่งชั่วร้ายเนี่ยนะครับ เราก็จะนำมาเผยแพร่นะครับ ผมได้รับ ข่าวนี้จากพี่น้องที่ร่วมกันนะครับ ส่งข้อมูลข่าวสารก็ทุกวันนี้ไม่ใช่ตัวคนเดียวแล้วครับ มีพี่น้องช่วยเหลือป้อนข้อมูลเข้ามาแล้วผมก็เอามานั่งกลั่นกรองแล้วก็วิเคราะห์ ถ้าไหนที่เห็นว่าเป็นประโยชน์นี่ก็จะรีบนำเสนอนะครับ อันนี้เป็นเรื่องเตือนพี่น้องกทมเลย ว่าเหตุการณ์ข้างหน้านี้นะจะมีอะไรหลายเรื่องที่พี่น้องจะต้อง จะต้องนะระวังเอาไว้และรับรู้เอาไว้นะครับ จะทำตัวอย่างไรนะครับ พี่น้องก็ลองฟัง สิ่งที่เขาเขียนมานั้นเป็นคำ เป็นคำพูดที่ค่อนข้างจะไม่ค่อยไม่ค่อยจะเป็นภาษาปกติของผมนะ ผมจะอ่านตามนั้นนะครับ แต่ว่าให้พี่น้องไป เอาความหมายเองก็แล้วกันนะครับ เน้นที่ความหมายนะพี่น้องนะ อาจจะต้องมองข้ามในเรื่องของภาษาที่มัน ถึงพริกถึงขิงหน่อยนะครับ เตือนคนกทมแมลงสาบคงรู้นะครับกำลังระดมคนใต้ขึ้นมากดดันรัฐบาล นะรับมุก ศาลรัฐธรรมนูญ วันที่สิบสองเดือนนี้นะครับ ข่าวบอกมาว่าตอนนี้พวกชาวแมลงสาบกำลังกำลังส่งกำลังลงไประดมมวลชน นะครับ หัวดอหัวหยักนะซึ่งจริงๆภาษาพวกนี้ก็พี่น้องคนใต้นั่นแหละนะครับ จากใต้ขึ้นมานะขึ้นมาที่กทม กันนับหมื่นในวันที่สิบมีนาที่จะถึงนี้นะครับ เป้าหมายก็เพื่อกดดันรัฐบาลรักษาการ และให้นายกยิ่งลักษณ์ลาออก เนื่องจากพรบพัฒนาประเทศ ด้านการขนส่งหรือที่เรียกว่าพรบสองล้านล้านนั้น มีแนวโน้มสูงมากที่จะโดนศาลรัฐธรรมนูญนะศาลรัฐธรรมนูญเบรกค่อนข้างแน่นอน ในวันที่สิบสองนี้ เพราะสัญญาณบางอย่างชี้มาชัดเจนว่าพวกตุลาการวิบัติมันทำแน่ แล้วไอ้พวกกปปสและแมลงสาบมันก็จะช่วยกัน กับแก๊ง ไอ้เจริญเมียโกงที่ดินเขาผสมโรงอ้างเรื่องนี้เรียกร้องให้รัฐบาลรักษาการลาออกทั้งๆที่มันคนละเรื่องและทำไม่ได้ด้วย อยากบอก ที่พวกหัวดอหัวหยักกำลังเตรียมตัวขึ้นมา กันหลายคันรถให้รับรู้ว่าเรื่องเงินกู้สองล้านล้านนี้มันหยุดไปพร้อมกับการที่รัฐบาลยุบสภาแล้วถ้ารัฐบาลใหม่จะทำก็ต้องเริ่มกันใหม่ดังนั้นเหตุผลที่อ้างจึงเป็นเหตุผลแบบศรีธนญชัยที่พวกทนายโจรอัยการโจรตุลาการโจรของพรรคแมลงสาบจะยกขึ้นมาอ้าง หน้าด้านๆเพื่อมาไล่รัฐบาลเท่านั้น แต่ถึงอย่างไรนะรัฐบาลรักษาการก็ลาออกไม่ได้เพราะเกิดทำไปเดี๋ยวก็โดนทนายโจรอัยการโจรตุลาการโจรในพรรคแมลงสาบหาเหตุเอาไปฟ้องเพื่อให้ตัดสินให้ โดนเว้นวรรคการเมืองอีกเพราะกระทำการขัดรัฐธรรมนูญที่กำหนดไว้ชัดเจนว่ารัฐบาลรักษาการต้องอยู่จนกว่าจะมีการจัดตั้งรัฐบาลใหม่ มันหน้าด้านทำได้ทุกรูปแบบแหละไอ้พวกทนายโจรอัยการโจรตุลาการโจรที่สังกัดพรรคนี้ไม่ว่าจะเป็นพวกเปิดเผยหรือพวก อีแอบที่หลบอยู่เบื้องหลังก็ตามนะครับสำหรับคนกทมนั้นโปรดเตรียมป้องกันตัวจากโจรใต้ที่ข่าวแจ้งมาว่าระดม พวกคุมซ่องคุมบ่อน คุมค้าของเถื่อนน้ำมันเถื่อนในเครือข่ายสสโจรอัยการโจรทนายโจรตุลาการโจรเก้าล้อเก้าของพรรคแมลงสาบกันคราวนี้เยอะเป็นพิเศษ ให้พร้อมก็แล้วกันเพราะศาลแพ่งท่านห้ามรัฐบาลและตำรวจดำเนินการ นะอะไรทั้งสิ้น นะครับ กับเศษมนุษย์พวกนี้ แม้จะทำระยำปานใดก็ตามถือว่าทำม็อบนี้พรรคนี้ทำแล้วทุกเรื่องถือได้ว่าเป็นการกระทำโดยสงบและปราศจากอาวุธทั้งสิ้นท่านจึงควรเตรียมอาวุธไว้ป้องกันตัวเอง พึ่งตำรวจไม่ได้แน่นอนเขาจะเล่นงานตำรวจถ้าไปทำอะไรโจรกลุ่มนี้เข้า ส่วนทหารนั้นมันทำหน้าที่ป้องกันม็อบกปปสอยู่แล้ว ท่านพึ่งพวกสางเขียวไม่ได้แน่นอน โปรดพึ่งตัวเองก็แล้วกันนะครับ อืมแถมตอนนี้มีข่าวด้วยว่า ไอ้เล สั่งตั้งด่านความมั่นคงแถวภาคเหนือภาคอีสานเป็นร้อยด่านโดยที่ประธานกอรมนหรือนายกนั่นแหละไม่ได้สั่งอีกด้วยเป้าหมายที่แท้จริงน่าจะเป็นเพื่อสกัดกั้นไม่ให้พี่น้องจากสองภาคนั้นยกกำลังลงมาช่วยเขาชาวกทมดังนั้นท่านโปรดช่วยตัวเองบ้านเมืองวันนี้ไม่มีขื่อไม่มีแปรแล้วเพราะตัวชื่อตัวขื่อและแปรที่ทำหน้าที่รับน้ำหนักพยุงบ้านโดนศาลพระภูมิถอนออกไปหมด วันนี้ชาวกทมทั้งหลายจึงเหลือแต่พื้นบ้านหรือตัวท่านเองเท่านั้น ไว้คุ้มหัวให้พ้นภัยโจรหัวหยักหัวดอ หรือเอาไว้งัดออกมาเป็นแผนใช้ตีกับพวกมันโปรดเตรียมตัวกันไว้ได้เลย เอาละอ่านจบแล้วเนี่ยนะครับอันนี้ก็คงเป็น คำเตือนว่าประเทศไทยนับจากนี้เนี่ยน่าจะลำบากแล้วเพราะว่า ถ้าตามการรูปการนี้นะการระดมมวลชนเข้ามานั้นก็เพื่อป้องกันไม่ให้มวลมวลชนเสื้อแดงนั้นลุกขึ้นมา แล้วก็ถ้าลุกขึ้นมาทหารเขาทำร้ายมวลชนเสื้อแดงไม่ได้ ก็จะต้องให้มวลชนปะทะมวลชนแล้วทหารเขาจะเป็นพระเอกแผนเดิมนะครับเป็นแผนเดิมแต่นี่สิ่งที่เกิดขึ้นตรงนี้ก็คือว่าอันที่หนึ่งสำหรับคนเสื้อแดงนั้นนะเป็นข้อมูลที่ พี่น้องก็ต้องรู้ว่านี่เขากำลังเคลื่อนทัพแน่ๆแล้วก็เพื่อไทยก็คงจะได้ข้อมูลว่า นะครับเขาคงจะฟันแต่นี้ฟันแล้วเนี่ยทางด้าน คุณยิ่งลักษณ์และรัฐบาลเนี่ยรู้กันหรือไม่อย่างไรนะครับเขาจะยอมให้มันเป็นอย่างนั้นและมีข้อตกลงอย่างอื่นหรือไม่นั่นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งถ้าเป็นพี่น้องเสื้อแดงที่นะคิดว่าเวลาตรงนั้นมาถึงเนี่ยเป็นเรื่องของการต้องเผชิญหน้ากันเนี่ย นะครับแผนการนะครับต่างๆเนี่ย นะครับนปชจะพาพี่น้องเข้าไปแบบนะแบบเดิมแล้วก็แต่ก็มั่นใจว่าคราวนี้ไปแล้วปกป้องตัวเองป้องกันตัวเองได้อย่างนั้นหรือเปล่าหรือว่าพี่น้องจะอ่านเกมอะไรมากกว่านั้นแล้วก็จะทำอะไรต่อจากนั้นเป็นเรื่องน่าสนใจนะครับถ้าเกิด รัฐบาลนะครับถูกศาลตัดสินไปแล้วเนี่ยนะครับแล้วก็ มาแสดงตัวว่า ไม่เห็นด้วยหรือคนแสดงออกไปปกป้องเนี่ยก็จะกลายเป็นว่าปกป้องรัฐบาล ทรราชรัฐบาลที่ไม่มีความชอบธรรมแล้วอย่างเงี้ยนะครับขี้แพ้ชวนตีทำผิดแล้วไม่ยอมรับอำนาจศาลเป็นกบฏนั่นก็คือแผนที่ผมเคยนำเสนอก่อนหน้านี้ นะครับแต่ ครั้งทั้งนี้เนี่ยนะครับผมอยากจะเตือนไปยังพี่น้องชาวกรุงเทพไม่ว่าจะสีเสื้อไหน นะครับเราจะเห็นว่าในขบวนม็อบเนี้ย มันไม่ใช่เป็นม็อบคนปกติ หนึ่งมีอาวุธแน่นอนสองเนี่ย นะครับเหมือนกับจะมีความแค้นอะไรบางอย่างต้องการมาระบายสามมียาเสพติดมีกระท่อมนะครับสี่เขามีภูมิคุ้มกันห้าถ้ามาจำนวนเยอะๆนั้นนะครับอาจจะคุมกันไม่ได้แล้วในบางจุดเนี่ยนะครับ ผู้หญิงนะครับ ครอบครัวนะที่ บ้านช่องนะไม่ค่อยมิดชิดอะไรทั้งหลายที่อยู่ในบริเวณที่ม็อบเขาจะเข้าไปดำเนินการนั้น ต้องระวังให้ดีแล้วก็ถ้ากรณีอย่างนี้นะครับมันอาจจะเกิดเหตุจลาจล ถ้าไม่เกิดเหตุจลาจลนั้นทหารจะไม่มีสิทธิ์ยุบยึดอำนาจและถ้าไม่ยึดอำนาจก็จะไม่มีสิทธิ์ตั้งรัฐบาลกลาง รัฐบาลคนกลางตามที่เขาคาดหวังเกมนี้นะครับถ้าเขาไม่ถอยเขาเล่นเกมนี้ พี่น้องก็นะช้างสารเขาชนกันหรือแกล้งชนกันไม่รู้ล่ะแต่หญ้าแพรกเรานั่นแหละมันจะแหลกรานนะครับไม่คุ้มหรอกที่จะไปนะเสี่ยงไปเสียหายกับคนเหล่านี้ส่วนพี่น้องเสื้อแดงถ้าเขาจะสู้กันอย่างไรนะครับนั่นเป็นแผนซึ่งข้อมูลนี้ก็คงจะเป็นประโยชน์อยู่บ้างและก็คงไม่ได้เหนือความคาดหมายเพียงแต่ว่าท่านจะสู้อย่างไร นี่สู้กันอย่างไรก็แล้วแต่ผมนะนะฐานะที่อยู่ไกลๆอย่างนี้ก็ไม่อยากเห็นใคร นะได้รับบาดเจ็บเสียหายถึงชีวิตนะครับ นะประชาธิปไตยไทยนี่มันโหดนะครับมันดูดเลือด เนื้อชีวิตนะครับและทรัพย์สินของพี่น้องประชาชนไปจำนวนมากและไม่ใช่ครั้งเดียวด้วย นะครับตัวละครที่เขาอยู่ข้างบนที่เขายุให้พี่น้องออกมาฆ่าฟันกันนั้นนะครับ เขาไม่เคยได้กระทบกระเทือนแต่วันนี้นะครับเขากระเทือนละ นะครับพี่น้องรับรู้อะไรหลายอย่างแต่วันนี้สาระทางการเมืองไม่ได้สำคัญเท่ากับว่าชีวิตของพี่น้องที่อยู่แถวกรุงเทพนั้น นะครับระวังไว้ก็ดีเพราะถ้าไม่เกิดการจลาจลผมก็มองไม่เห็นว่าทหารจะมายึดอำนาจได้อย่างไรถ้าทหารไม่ยึดอำนาจตุลาการก็คงไม่กล้าฟันถ้าตุลาการกล้าฟันก็แปลว่าทหารนั้นจะต้องพร้อมที่จะปกป้อง และผมก็เชื่อว่านะ ถ้านะข่าวนี้เป็นจริงว่าทางภาคเหนือและอีสานนั้นมีด่านกัก นะครับตามรายทางก็เป็นไปได้ว่าเขากำลังจะรวบสิ่งเหล่านี้ผมได้เตือนพี่น้องมานานแล้วนะครับ แต่วันนี้ก็มาย้ำเตือนแล้วก็พุ่งประเด็นไปที่พี่น้องที่อยู่กรุงเทพนะครับรักเป็นห่วงทุกท่านนะครับก็ไม่อยากให้ใครต้องมาสูญเสียกับในเรื่องทางการเมืองตรงนี้เพราะสาระมันยังห่างไกลจากการที่จะได้ประชาธิปไตยสมบูรณ์เหลือเกินนะครับ รักษาตัวเองป้องกันตัวเองดูแลตัวเองให้ดีนะครับจะวางแผนอะไรกันยังไงวันที่ก็ระบุชัดเจนขึ้นมาสิบเอ่อขึ้นมาแล้วตั้งแต่วันที่สิบนะครับ สิบสองมีการประกาศเพราะนั้นวันที่สิบสามนั้นก็คงจะเต็มกรุงเทพ นะครับ โดยรักและห่วงใยนะครับก็หวังว่าคุณพระคุณพระเจ้าจะคุ้มครองทุกท่านแล้วก็สติปัญญานะครับก็จะคุ้มครองพวกท่านด้วยเช่นกัน ด้วยรักและปรารถนาดีจากมหาวิทยาลัยประชาชนนะครับ